สวนนงนุชพัทยาเปิดพื้นที่จัดงาน MICE Business Roadshow เส้นทาง Eastern Coastal Economic Rivera ในวันนี้สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ หรือ สสปน ร่วมกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มีการจัดงาน MICE Business Roadshow เส้นทาง Eastern Coastal Economic Rivera โดยมีว่าที่ร้อยตรีอเนก นุรักษ์ รองประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายรัตนชัย สุทธิเดชานัย ผู้แทนประจำภาคกลางและภาคตะวันออก สำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการ หรือ สสปน นางอำไพศักดานุกูลจิต สไลวินสกี้ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปราจีนบุรี นายภูริวัฒน์ ลิ้มถาวรรัตน์ ผู้ช่วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายขจรเดช อภิชาตรากูล ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา เข้าร่วมประชุมงานดังกล่าวขึ้น เพื่อนำไปจัดเป็นแพ็กเกจสำหรับการประชาสัมพันธ์ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุม แปดสิบ ท่าน โดยแบ่งการจัดงานแบ่งออกเป็น สอง ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง Business Matching โดยมี Seller ประมาณ สามสิบ หน่วยงาน สี่สิบ ท่าน และช่วงที่ สอง การเสวนา Debrief Creative New Destination Eastern Coastal Rivera ซี วี ที บี ร่วมเข้าประชุมประมาณ แปดสิบ ท่านนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยากล่าวต้อนรับ ผู้เข้าร่วมการประชุม เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่ให้กับนักท่องเที่ยว ชาวไทย เวียดนาม กัมพูชา รวมถึงนักท่องเที่ยวชาติอื่น ๆ ที่สนใจ โดยเชื่อมโยงเส้นทางจังหวัดตราด จันทบุรี ระยอง ชลบุรี และได้อธิบายถึงความพร้อม สวนนงนุชพัทยา นอกจากความสวยงามของสวน ในฐานะที่เป็นหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลก และมีสวนสวยมากกว่า สี่สิบ สวน เราได้ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพ ซึ่งสวนนงนุชพัทยาได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เรามีสวนเกษตร ปลูกผักอินทรีย์เพื่อนำมาประกอบอาหารให้กับลูกค้า มีสวนสมุนไพร ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ มีคลินิกการแพทย์แผนไทย ทั้งนี้ในการจัดการประชุมเสวนาขึ้น จัดขึ้นณห้องประชุมสวนลอยฟ้า สอง สวนนงนุชพัทยา ซึ่งตอบรับกับโครงการพัทยา Move On ภายใต้มาตรการความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ตามมาตรฐาน เอช เอช เอ Plus และ Safe Travel ที่ได้รับการรองรับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย